สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ มาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ ทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ ในวันศุกร์ที่ 16 กันยายนนี้นะครับ ณ มณฑลพิธี วัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลของหลวงปู่บุดดา มีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นดังนี้ครับ 1. เหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์ 2. เหรียญรุ่นมหาลาภมหาอุตม์ 3. รูปถ่ายเลี่ยมกรอบกันน้ำรุ่นแรก ทั้ง 3 รุ่นนี้จะเข้าพิธีพุทธาเทวาภิเษกพร้อมกันนะครับ ณ อุโบสถวัดป่าใต้พัฒนารามครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อนำรายได้สมทบทุนร่วมก่อสร้างศาลาการเปรียญที่วัดป่าใต้พัฒนารามครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับ เหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์ พระราชมงคลวชิราธร หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร อายุ 112 ปี วัดป่าใต้พัฒนาราม เหรียญรุ่นนี้นะครับ ในหนึ่งลังจะได้ลุ้นด้วยกันทั้งหมด 2 พิมพ์ ก็คือพิมพ์เต็มองค์และพิมพ์ครึ่งองค์ครับ จำนวนการจัดสร้างเพียง 6,900 เหรียญในโลกเท่านั้นนะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ รุ่นนี้เจ้าสร้างอนาคตไกลครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับนะ ส่วนหนึ่งถวายปัจจัยให้กับหลวงปู่บุดดานะ เพื่อร่วมสร้างศาลาการเปรียญนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับนำเข้ามูลนิธินะครับ Miracle of Life นะครับ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ด้อยโอกาสนะ ตามเจตนารมณ์ของมูลนิธินะครับ การันตีนะครับ การันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ 1 เหรียญในลังนะครับ ลุ้นพิมพ์นะครับ การันตีเนื้อนวะโลหะหน้ากากทองคำ 1 เหรียญในลังลุ้นพิมพ์นะครับ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับ เพียงลุ้นละ 300 บาทนะฮะ ค่าส่ง 50 บาทนะ เอา 1 ลุ้นค่าส่ง 50 บาท เอา 2 ลุ้นค่าส่ง 50 บาท เอา 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนเงินผมจัดส่งฟรี ใครไม่สะดวกโอนเงิน สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ เก็บเงินปลายทางนั้นก็จะมีค่าส่ง 70 บาทนะครับนะ รุ่นที่2นะก็คือรุ่นมหาลาภมหาอุดนะ สร้างเพียง 100 ลังนะครับ หรือเท่ากับ 10,000 เหรียญในโลกเท่านั้นนะ จัดสร้างโดยเอกเมืองเหนือนะครับ ช่างแกะบล็อกอันดับต้นๆ ของเมืองไทยนะครับ เน้นความคมชัดมีมิตินูนต่ำนะ ใครที่ชอบเหรียญมีชีวิตนะ รุ่นนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อนำรายได้ร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญที่วัดป่าใต้พัฒนารามครับ การันตีนะครับ เนื้อเงินในลัง 3 เหรียญนะครับ และการันตีเนื้อนวะโลหะในลังอีก 4 เหรียญนะ เรียกได้ว่า รุ่นนี้นะคุ้มสุดๆ นะครับนะ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับ เพียงลุ้นละ 300 บาทนะครับ เอา 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท เอา 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท เอา 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนเงินผมจะส่งให้ฟรีนะครับ ใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับนะ รุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นรูปถ่ายเลี่ยมกรอบกันน้ำ รุ่นแรก รุ่นรวยรวยรวยนะครับนะ แบบหลวงพ่อกวยนะ วัดโฆสิตารามนะ สร้างเพียง 5,000 บานในโลกเท่านั้นนะครับ ในหนึ่งลังนะ จะได้ลุ้นด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะครับ แบบที่ 1 นะ เป็นภาพขาวดำพิมพ์เต็มองค์ แบบที่ 2 เป็นภาพขาวดำพิมพ์ครึ่งองค์ แบบที่ 3 เป็นภาพสีพิมพ์เต็มองค์ แบบที่ 4 เป็นภาพสีพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ลุ้นออปชั่นต่างๆ มากมายนะครับ อาทิเช่นนะ ปั๊มตาวัด ติดจีวร ติดเกศา ติดแผ่นทองคำแท้ ติดแผ่นเงิน จารหมึกทอง จารหมึกเงิน จารหมึกแดง ฝังตะกรุดทองคำแท้ ฝังตะกรุดเงิน รูปถ่ายสองหน้านะครับ พิเศษสุดๆ นะครับ สำหรับท่านที่สั่งจองครบ 10 บานนะครับ แถมฟรีรูปถ่ายเลี่ยมกรอบลายธงชาติสวยๆ 1 บานนะฮะ สั่ง 10 ได้ 11 นั่นเองนะครับนะ พร้อมนะฮะ เลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆ นะครับ เจาะห่วงใส่ห่วงเรียบร้อยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเลี่ยมกรอบนะ ให้ลูกให้หลาน ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ภรรยาขึ้นคอได้ทันทีนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อนำรายได้นะ ร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญที่วัดป่าใต้พัฒนารามครับ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับ เพียงลุ้นละ 200 บาท รับ 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท รับ 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท รับ 3 ลุ้น 600 บาท พร้อมโอนเงินผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ ใครจะเก็บเงินปลายทางนะ ก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับนะ โปรโมชั่นพิเศษนะ สำหรับท่านที่สั่งจองครบทั้ง 3 รุ่นนะ เช่นนะฮะ เหรียญพัดยศ 1 ลุ้นนะครับ มหาลาภมหาอุด 1 ลุ้น รูปถ่ายเลี่ยมกรอบกันน้ำ 1 ลุ้นนะ รวม 3 ลุ้นนะ แบบนี้นะฮะ ใครพร้อมโอนเงิน ผมก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันนะครับ หรือคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายท่านไหนนะครับ ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ครับนะ เก็บเงินปลายทางนั้นก็จะมีค่าจัดส่ง 70 บาทนะครับนะ ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชานะครับ ไว้ที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรนะครับ 095 325 7778 นะครับ และก็ ID Line นะครับ จะสะดวกเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์ก็ได้นะครับ หรือท่านไหนนะ สะดวกสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอนี้ เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะครับ ปุญญัง สุขัง ชีวิตสังขยัมหิ บุญนั้นจะนำความสุขมาให้ในเวลาสิ้นชีพ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ